เครื่องตัดผ้าใบ สาม นิ้ว ยี่ห้อ SANTIAN นะครับ รุ่น ST เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นใบ สาม นิ้วนะครับ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ กระดาษทราย ใบมีดสำรองหนึ่งใบนะครับ พวกนี้เป็นอุปกรณ์แถมมีพวกแปรงถ่าน หินลับมีดนะครับ สำลีซึมน้ำมัน ตัวนี้เป็นจาระบีนะครับ ที่เปลี่ยน ใบมีดนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องมาให้แบบนี้ พร้อมสายไฟนะครับ ยาว ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ วิธีการใช้งานก็ กดติดปล่อยดับนะครับ ตรงนี้เป็นหินลับมีดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่าใบไม่คมก็กดไปออฟดู แล้วก็ลองตัดดูนะครับ นี่เป็นผ้าบางทั่วไปนะครับ ตัดหวานเลยครับ ตัดง่าย อันนี้เป็นลักษณะแบบผ้าม่านนะครับ ก็จะหนามันนิดหนึ่งนะครับ ผ้าม่านก็จะหนา เหมือนยีนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัดเข้าโค้งก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นผ้ายืดนะครับ ตัวนี้เป็นกางเกงวอร์ม ผ้ายืดกางเกงวอร์ม พรมนะครับ หนาประมาณห้ามิล เป็นพรม ตัดเข้าโค้งก็ได้ ตัดหนังก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองซ้อนหนาๆดูนะครับ สักสี่ชิ้นแล้วกัน นะ ตัดได้สบายมากนะครับ เครื่องตัดผ้าใบสามนิ้ว ยี่ห้อ SANTIAN ครับ